นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการ ททท.แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที Season สอง ต่อยอดแนวคิด From เอ็น เอฟ ที to Trip เพื่อสร้างประสบการณ์เดินทางที่มีความหมายและทรงคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยว เน้นกลุ่ม Expat ร่วมกิจกรรมสะสมผลงาน เอ็น เอฟ ที ตั้งแต่วันที่ สามถึงสามสิบ เมษายนนี้สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเยือนเพื่อรับผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที มีจำนวน ยี่สิบ แห่งใน ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถกดเช็คอินเพื่อรับผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที ได้ที่สนามบิน ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศอีกด้วย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับ เอ็น เอฟ ที ของแหล่งท่องเที่ยวที่สุ่มขึ้นมาตามที่ตั้งของสนามบินในแต่ละภูมิภาค ทั้งนี้ผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที สร้างสรรค์โดยทีม Riety Studio ออกแบบรูปโพลารอยด์แหล่งท่องเที่ยวจำนวนจุดละ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นงาน ที่มีความแตกต่างไม่ซ้ำแบบกัน รวมจำนวน สองหมื่นสี่พัน ชิ้น
ก็หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการเปิดตัว Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นซีซั่นสองนะครับ ซึ่งกลับมานะครับบนแนวคิดก็คือพยายามจะกระตุ้นให้เกิดการเดินเดินทางท่องเที่ยวโดยอาศัยพฤติกรรมคนรุ่นใหม่นะครับที่สะสมเรื่อง เอ็น เอฟ ที มากขึ้นนะครับ ซึ่งปีนี้เรากลับมาง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสามารถจะเก็บนะครับภาพความทรงจำซึ่งเราทำเป็นโพลารอยด์นะฮะ ได้ง่ายขึ้นโดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มากขึ้นด้วยสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ปีแล้วเรามีแค่ ยี่สิบ ราย ปีนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น สี่สิบ รายและสำคัญที่สุดในส่วนของจุดเช็คอินต่างๆนั้น จากเดิมเนี่ยมีแค่ไม่กี่แห่งนะครับ ตอนนี้เรากระจายทั่วประเทศแล้วก็สามารถจะเช็คอินได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และปีนี้สำคัญที่สุดก็คือเราให้ความสำคัญกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เป็น Expat ที่อยู่ในประเทศไทย ก็มองว่ากลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความสนใจเดินทางประเทศไทย และเขาเองก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะมีการบอกต่อถึงการท่องเที่ยวที่ประทับใจโดยผ่านเรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับนั้นกติกาง่ายๆนะครับโหลดแอปพลิเคชันยิ่งสะสมมากยิ่งยิ่งมี privilege มากขึ้น แต่ว่าในส่วนของ Expat เองนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่เขาไม่เคยรับมาก่อนนะครับ เช่นการเข้าชมพระบรมมหาราชวังนะครับโบราณสถานที่สำคัญรวมถึงวัดวารามที่เป็นที่สนใจนะครับได้ส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางแห่งเนี่ยนะครับทางเราเองต้องการให้เขาไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราให้เขาดูฟรีเลยนะครับจากการที่เขาเก็บ เอ็น เอฟ ที ในส่วนตรงนี้นะครับก็หวังว่าซีซั่นหนึ่งเรามีรายได้เม็ดเงินประมาณสักสี่สิบนะฮะสามล้าน ปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเรานะครับเป็นช่วงที่กลับมามีการเพิ่มกลุ่มสำคัญขึ้นมาผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านนะครับเม็ดเงินที่จะได้จากการโครงการนี้นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเราอยากให้คนไทยเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะครับโครงการนี้จะอยู่ถึงแค่ รีบให้จบภายในวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นรีบหน่อยนะครับยิ่งเที่ยวมากนะครับยิ่งได้รับ สิทธิประโยชน์มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้ท่านอาจจะเก็บเป็นภาพความทรงจำนะครับแต่ต่อไปในอนาคตผมเชื่อมั่นนะครับว่า Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที นั้นจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ ตัวเลขสงกรานต์เนี่ยนะครับปีนี้อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับน่าจะกลับมาคึกคักเหมือนช่วงงานปีใหม่ที่เราจัดนะครับเอ่อเราคาดว่าประมาณเท่าไหร่
สิบเจ็ดถึงยี่สิบล้านคนครั้ง
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ล้านคนครั้งในช่วงนี้นะครับในประเทศส่วนเม็ดเงินเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปเนี่ยผมว่าง่ายๆมันสามพัน
ในประเทศ มีมูลค่าทั้งเดือน
สี่พัน บาทคูณเข้าไปเลยนะครับดังนั้นนี่ยิ่งออกไปเที่ยวมากยิ่งได้มากขึ้นแต่ก็แล้วแต่นะครับทางททท.ก็อาจจะขอให้ทุกคนระมัดระวังในเรื่องของการเล่นน้ำนะครับเนื่องจากเรื่องเราจบเรื่องภาวะแล้งนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยปีนี้นะครับค่อนข้างจะร้อนนะครับต้องระมัดระวังนะครับนะครับน้ำที่ ก็อย่าไปสาดกันเยอะนะครับเราทานเยอะๆนะครับร่างกายจะได้ระบายช่วยระบายความร้อนจะได้ไม่เป็นฮีทสโตรกกันนะครับขอบคุณครับ